ก็ สี่พัน ห้าพัน จุดอะเออ แล้วพอขึ้นสัญญาณ buy เมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมขึ้นที่ราคา สี่สิบเก้า ตอนนี้ เจ็ดสิบ ละ เนี่ยผมก็เลยมานั่งดูปุ๊บ เอ๊ะ หรือว่าวันนี้เราไม่ต้องเล่นตามแผน ไม่ต้องใช้ความคิดอะไรเลย คือรอแค่สัญญาณ ไม่มีสัญญาณไม่เทรดอะไรเงี้ย เพราะวันนี้สัญญาณแม่นมากนะครับ เข้าทุกสัญญาณนะใน เอ็ม ห้า แล้ว ที พี ขั้นต่ำคือพันจุดหมดเลย เดี๋ยวถ้าไม่ผ่าน เจ็ดสิบ ผมปิดก่อนนะ เพราะว่าเนี่ยได้จะได้ที่ อาร์ เอส แอล คืนละ เฮ้ย มันไป เจ็ดหนึ่ง แล้วนี่ เออ เจ็ดหนึ่ง แล้ว เฮ้ย ดีเฉย ดีเฉย โอ้ ไม้เทสดีเฉย น้ำตาจะไหล เขากลัวคนขึ้นรถเยอะค่ะเลยไม่มารับ อ่า จัดไป ถ้าทะลุ แปดสิบ นะ ไม้เทสไม้